สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ หน่วยเรารักเมืองไทยกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันค่ะ
หน่วยเรารักประเทศไทย ประเทศไทยมีลักษณะคล้ายด้ามขวาน ธงชาติไทยมี3สี 5แถบ หมายถึง ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ เราต้องหยุดและยืนตรงแสดงความเคารพธงชาติ ชุดประจำชาติไทย ภาษาไทย มวยไทย การไหว้เป็นการทักทายแบบไทย และเป็นขนบธรรมเนียมอันดีงามของคนไทย ดนตรีไทย ต้มยำกุ้ง อาหารประจำชาติไทยที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
เป็นยังไงบ้างคะ ประเทศไทยเราน่าอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหว เต้นตามเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้ครูเล็กก็ขอลาเด็กๆไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เมืองไทยนี่ดีนักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว สุขใจในถิ่นบ้านเรา สุขใจในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทยฉันรัก เมืองไทย ธงไทยนั้นมีสามสีแดงขาวน้ำเงินดีเป็นสีชาติไทย ภูมิใจในชาติบ้านเรา ภูมิใจในชาติบ้านเราฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย เมืองไทยเรามีในหลวงศูนย์รวมหัวใจของปวงประชา ปกครองในถิ่นบ้านเรา ปกครองในถิ่นบ้านเราฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย เมืองไทยนี่ดีนักหนาในน้ำมีปลาในนามีข้าวสุขใจในถิ่นบ้านเรา สุขใจ ในถิ่นบ้านเราฉันเป็นเด็กไทยฉันรักเมืองไทย